แต่มันซื้อของ
อายุเลยอายุอันนี้มันเป็นแค่เริ่มมันคือเริ่มต้นล่ะ
ได้พี่ แต่ร่างเทพมันโผล่มาแล้วนะพี่
คือเริ่มต้นเฉย
จริงเหรอ
ๆใช่
ป้าโรบิน
เราเยอะได้อยู่แล้วแหละเห็นไหมนะไอเนี่ยเริ่มมาละเริ่มมาละอันนี้คือดวงเริ่มมาละ
เออ
นะ มันอยู่
นี่คือดวงเริ่มมาเหรอพี่
ใช่ใช่แค่เริ่มมาก่อน
เริ่มมาแล้วก็จะเริ่ม
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้โห600อย่างเยอะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ให้พี่วินเติมให้เลย
ไปแย่ละ
ว้าวพี่วินป๋าสุดๆ
ใช่ป่ะบอกแล้วคนเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้วน้อง อะไรอ่ะ
จริง
<laughs> skip ไปเลย เดี๋ยวพี่
อยากรู้โอเคได้สคริปต์ไปเชื่อพี่
เออ skip ไปเลยได้อยู่แล้วล่ะ
ป้าบ
ถ้าอยู่กับพี่ได้เลย <laughs> พี่ไม่ได้พี่
อยู่กับพี่
ชิบหายดิชิบหายดิ
โหพี่ไม่ได้เลย
ได้ได้ได้ยังไงก็ได้แต่อยู่
แล้วถ้าได้ไอ้แบ็คหน่อยอ่ะ
ไม่หน่อยพี่เพราะว่าผมยังไม่ได้สุ่ม
ไม่ไง
อย่าเราฟรีถ้าหนูได้ขึ้นมาจริงๆอ่ะพี่แบ๊ก
ก็ได้ไงก็ยินดีด้วย
เออ <laughs>
ก็ยินดีด้วยก็ไม่มีอะไร
ก็ขิงคืนไงอายุก็ขิงคืนไง
ตัวกากอ่ะพี่
ตัวไหนกาก
นี่ไง มาแล้วเพนเมื่อกี้นี่ไง
ไอเพนอะ
นี่ไง
ไอเพนพี่วะ
นี่ไง
นี่ไงโหเพนโคตรหัวโลนอะ
คุริลิน
นี่ไง
เออว่ะเพนมาละตายุมาแล้วเนี่ยมาละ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 
นี่ไง
เพนนี่คือความรู้สึกหนูหรือเปล่า
แล้ว
มันจะสีอะไรไอเพนอะสีแดงเหรอ
ใช่พี่ถ้าเกิดมันออกอ่ะมันจะเป็นแบบว่าจุดแดงๆอ่ะพี่
หมายถึงไงว่าจุดแดงๆ
แบบว่าอะไรนะพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นนะ
เนี่ย
พลังโก
เนี่ยเห็นนะ
นะตัวเนี่ยนะ
เพนยกมืออะเมื่อกี้
เออปลา
เอาเนี่ยเหรอ
เนี่ยพี่เห็นปลาไอ้ที่แบบว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแดงถ้าเกิดเราได้ตัวหน้าตัวนี่ไงพี่หนูได้เพนละ
นี่ไงเพน ได้ละ
เดี๋ยวนะบอกแล้วตัวนี้แหละ
ใช่ปะ
โหไม่ใช่แล้วพี
ใช่ละอันนี้
ล้านหน้ายัง
ไม่ใช่
่
เหมือนอ่ะไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตอนเมื่อกี้สี่ดาว
มันต้องเป็นตัวผมสั้นสิแล้วก็5 ดาวใช่ปะ
แม่นแหละครับ
นี่ไงผมสั้น
<laughs> ผมสั้นบ้านพี่อ่ะไม่ใช่
เอาไปตัดต่อเอาไปตัดต่อ อ๋อมันจะเป็นเงาบอกอย่างนี้ไงเออมันก็
ใช่แล้ว
เออ
พอเดาได้นี่หว่า
มันจะเป็นเงาบอกแล้วมันจะเป็น
พี่ อันนี้เดาดีพี่เดาดีพี่
ไอสีแดงอะพี่ไอตรงเลงอะพี่มันจะเป็นสีแดง
นี่ไง
เออเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่นะพี่มั่วละ
ถึง
เราสุ่มได้กี่ครั้งวะเนี่ย500
มา
ครั้งอ่ะ
ถูก 500 ครั้งเหรอพี่
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ตัวเทพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไงมาแล้วเฮ้ย
ตัวเทพมันมีโอกาสออก 5 ดาวพี่เอออุ้ย
ไม่น่ามาแล้วว่ะ
โงกุลโงกุลเรื่องแสงด้วยนะพี่
ใช่ใช่แต่พี่ว่าต้องมาล่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มามามายังไงก็มา
เอ้ย
อันนี้เรื่องจริงเลยมาแน่นอนอ่ะ
ใช่ปะ
นี่โซโลเนี่ยมาแล้วนะ เซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้ย
อืมมาละนี่นี่นี่ตัวต่อไปตัว
โอ้
เฮ้ย
ต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปเออ
5 ดาวอ่ะ
ไม่มาแล้วพี่
นี่ไงพี่เศร้าหรือ
น่ามาล่ะ เฮ้ยมา
ทำไมอ่
มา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  ใครบอกไม่มาไม่มีหรอก
เออ
ไม่มาแล้วพี่มันมาออกสองตัวละ
มา มามาเชื่อพี่ยังไงก็มา
จริงเหรอจริงเหรอโอเคได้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 
สตาร์ทเราเรื่องนี้เหลือเยอะอยู่ยังให้ยังผ่านได้อยู่
โอเคได้เลยพี่ <laughs>
ยังผ่านได้อยู่เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
เอออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพ
เฮ้ยรอบนี้
เฮ้ย
ี่
แปลกๆว่ะ
เฮ้ยพี่นี่แปลกๆละ
จริงพี่จริงพี
มานี่ต้องมานี่ต้องมาจริงๆเลยนี่ต้องมาจริง
่ ว้าว
มาละ
ๆมามา มาอยู่แล้วพี่
มาไหม
จริงเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงอ่ะพี่ ไม่ออกเลยเนี่ย
จริงจริง จริงจริงเชื่อพี่
<laughs> อีกโลนึงของหนู
เฮ้ย ให้หมดให้หมดให้หมดไปเลิก
ไม่หมดไม่เลิกเหรอพี
มันไม่หมดอยู่แล้ว
่ พี่ว่าหนูจะหมดเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมาแล้วเนี่ยหนึ่งเลยอะนะ ไออิจิโกะ
มันเป็นตัวกากวะพี่มันไม่ใช่อิจิโกะด้วย
อิจิโกะมาแล้ว
ตัวเมื่อกี้มันมาจาก My Hero Academy เฮ้ยพี่ออกสิพี่
เฮ้ยมาแล้วนะเห็นไหมพี่บอกพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วมามาทำไมวะ
เฮ้ย
ใส่ให้ยับใส่ยับรัวๆขอรัวๆ
แล้วผมจะอยู่ยังไงนะ
<laughs>
<laughs>
มึงหมดไปเท่าไหร่มึงยังไม่สุ่มเหรอ
ยังไม่ส่งพี่ยังไม่ส่ง
<laughs> ทีนี้มึงถ้ามึงสุ่มไม่ออกมึงโดนแน่แค่นั้นแหละ
เนี่ย
โดนแน่ๆกูพูดเลย จบแล้วชีวิตมึงอ่ะ <laughs> อยู่ในกำมืออยู่ในกำมือ
ชีวิต
พี่มาขอบคุณนะคะ
หมดเท่าไหร่เนี่ยหมดเท่าไหร่หมดเท่าไหร่
น่าจะหมดไม่ถึง600อ่ะพี่
โอเค
หมดนิดเดียวเองอะ
ไอ้แบ็ค2,000อ่ะ
แย่จัง
เดี๋ยวแคปไว้เลยพี่แคปภาพไว้แป๊บนึง
เออเผื่อไอ้แบ็คไปทำปกไงเผื่อไม่ได้ไงอ่ะแคปไปมันหน่อย
แล้วละ อะไรวะทำไมดวงไปอยู่กับคนอื่นวะ เวลาเขาดูผมซุ่มเบ็ดบอลนิวโหขำใหญ่
<laughs>
แม่งเอ้ย หน่าเจือนเลยกู
โทษทีนะพี่แบ๊กหนูมันดวงดีอ่ะพี่
พี่บอกแล้วว่าได้แน่ๆพี่บอกเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่ชาย
ทำไมไม่ดีใจเลยทำไมบอกยินดีด้วยอ่ะ
ยินดีด้วยไงก็เออยินดีด้วย
พอแล้วพี่นี่ไงหนูหมดไปเท่าไหร่เองพี่ไม่ถึง600ด้วยซ้ำอ่ะพี
300อ่ะประมาณ300ปะ
่
อืมถามว่ากว่า
ใช่พี่
พี่บอกแล้วว่าได้แน่ๆเห็นนะได้ได้ยังไงวะ
ใช่ว่าพี่แบงค์สุดยอดเลย
เต้นเต้นด้วยเต้นเต้นเต้น
เอาเรื่องพี่อะหนูเอาออกก่อนต้องเอาใส่ไหลใช่ไหมพี่แบงค์หนูต้องเอาใส่ไหลปะ
ชีวิต
ไม่ได้ของแถมอะไรไหม
จริงอันนี้เรื่องจริง
ใช่ป่ะพี่ ตัวไหนนะพี่ตัวนี้ใช่ป่ะพี่แบ๊กตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าแล้วแหละกดขายได้นะ
อ๋อ
กดเอาไปอัพอ่ะ
เอาว่ะ
ตัวนี้เหรอพ
แล้วพี่ยืมไอดีหน่อยดิ
ี่ <laughs> ได้ได้พี่เอาปะ
เอาไอดีไปปุ๊บเรียบร้อยอ่ะเพนหายอ่ะพี่
ได้แล้วหนูเอาให้พี่ อย่านะพี่แบ
<laughs> หลักเล่นหลักเล่นหลั เอาไอดีมาเพื่อที่จะเอาเพนให้หายไป
สุดยอดไปเลยอ่ะพี่แบ๊กหรือเป็นเพราะว่าหนูมาอยู่กับพี่ปะเนี่ยหนูก็เลยได้เพนมานะคะพี่
เออ จริงอันนี้จริงใช่
หน
เพราะว่าดวงสวยๆมันอยู่กับพี่หมดละ
ู <laughs>
แม่งไงได้ยังไงก่อนนี้
ไม่ไงมึงอาจจะได้เหมือนกันไง
อ่าได้เหมือนกันแต่หมดเยอะกว่า